เรียกมึงเอายังไง กูได้ยินเสียงมึงไม่ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยมึงไปเรียก
อันนี้ก็บีบลูกสะใภ้จะออกนอกบ้านเนี่ยขับรถจะชนเลยเนี่ย
ค่ะ
นี่ที่พุ่งมาใช่ไหมครับ
จะจะพุ่งจะชนเลยอันนี้รถของลูกค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเขาถอยเพื่อไม่อยากมีปัญหานะคะ
พี่เจี๊ยบอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้มานานหรือยังคะ
อ่าเริ่มอยู่ตั้งแต่ปีสามห้าแล้วค่ะ
ตอนมาอยู่เป็นยังไงบ้างคะที่หมู่บ้านแห่งนี้
ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ อ่ามีปฏิสัมพันธ์กับทางเพื่อนบ้านดีมาก
ค่ะ
ไม่มีปัญหากับใครเลย
แล้วมันเพิ่งมามีปีไหนอะคะพี่เจี๊ยบ
ประมาณ สองสามปีหลังนี่แหละที่คนนี้เขาเข้ามาอยู่เนี่ย
เขาอยู่กับใครคะป้า
อยู่กับพี่ชายค่ะ
อยู่กับพี่ชายสองคน
ตอนแรกก็สงบสุขดีอยู่ได้ประมาณสักปีหนึ่งเขาก็เดินมาที่บ้านเขาบอกว่า
ครับ
อ่าเสียงสัญญาณโทรศัพท์ เข้าไปหาเขาแล้วเสียงเราอะจะอยู่ในโทรศัพท์เขาตลอดเวลาแล้วเขาก็ว่าด่าสารพัดอย่างเขาบอกว่าเราอะก่อกวนเขาเป็นเจ้าแม่หุ้น แฮกโทรศัพท์เขาแล้วก็บอกบอกว่าเราอะว่าเสียงเราอะเข้าไปอยู่ในบ้านเขา
ครับ ครับ
คนไม่อยู่บ้านเลยแต่เขาเขาว่าเราเสียงเราเข้าไปอยู่ในบ้านเขา
อืม
ว่าเสียงดังว่าบ้านเราเสียงดังแต่ที่บ้านไม่มีคนอยู่เลยเพราะว่าเขาไปทำงานกันหมดหลังจากนั้นก็หนักขึ้นเรื่อยๆมาขยะอยู่หน้าบ้านก็มาเท
ค่ะ
มายืนด่า
ขยะอยู่หน้าบ้านคือขยะของเขา
ขยะเรา
ขยะเรา
ขยะเราตั้งอยู่หน้าบ้านเนี่ยมาเททิ้งแล้วก็โยนเข้าบ้าน
อันนี้คือถังพี่เจี๊ยบ
นี่
ใช่เนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าขยะก็อยู่ของเขาดี
มาล้ม
มันก็อยู่ของมันดีๆนะค่ะ
อ้าว อันนู้นถังของป้าหรือว่าถังของเพื่อนบ้าน
นะเพื่อนบ้านหน้าบ้านอ้าวเทแล้วเนี่ยเนี่ย
เพื่อนบ้านคนอื่น นะครับ
โอ
เขาเอาเอาเอาขยะในบ้านเขาแหละ
อันนี้อันนี้ออกออก้มาจากในบ้านตัวเองอันนี้ออกมาจากบ้านเขา
สาธารณะนะเป็นถนน
น่ะ
อันนี้ออกมาจากในบ้านเขา
ขวางแล้วเนี่ยบางทีก็เอาล้อยางล้อรถมาวาง
จากบ้าน
ค่ะ
ไม่ให้รถผ่าน
เนี่ย
น่ะนี่โยน
เออแต่อันนี้เหมือนโยนเข้าบ้าน
อัน
อันนี้โยน
พี่เจี๊ยบ
นี้โยนเข้าบ้านเลยเขาบอกไม่สะใจบังเอิญที่บ้านไม่ได้ซื้อหนังสือพิมพ์
เข้าบ้าน
เขาอ่านแล้วเขาเลยโยนเข้ามา
ระบบการเก็บขยะในซอยแห่งนี้เป็นยังไงเหรอคะ
ครับ อ่าเป็นระบบการเก็บจากเทศบาลครับเป็นอ่ารถเก็บขยะครับผม
ค่ะ
ก็ซึ่งจะทางทางหมู่บ้านก็จะมีการเสียภาษีเสียค่าเก็บขยะครับ
ๆรายเดือนรายปีก็ว่าไปอืม
รายเดือนใช่ครับ
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งข้างบ้านเขาจ่ายไหมครับ
ข้างบ้านจ่ายไหม
เขาไม่ได้จ่ายค่ะ
อ้าวยังมีอะไรอีกบ้างคะพี่เจี๊ยบ
ขับรถพุ่งจะชนเวลาเราขับรถเข้ามาเพราะถ้าเขาเห็นเราเนี่ยเขาจะเหมือนเขาขับรถพุ่งจะชนเราอะ
จะชน พี่เจี๊ยบเคยขับรถหรือว่าไปปาดเขาอะไรไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เคยไปบีบแตรใส่เขาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
อืม
เคยขวางทางไม่ให้เขาออกไหม
ไม่เคยค่ะเพราะเห็นเขาเนี่ยเราเห็นเขามาเนี่ยเราจะจอดห่างๆเลยบีบแตรแล้วก็ปาขยะเข้ามาในบ้านแล้วก็วันดีคืนดีก็มายืนด่าหน้าบ้าน
นี้ใช่ไหมครับคุณพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
ห้ามีนาคม
ห้ามีนาคมหกเจ็ดใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้
โอ้โหบีบยาวเลยหมวย
มันไม่มีอะไรขวางเขาอยู่เลย
นี่นี่ยาวเป็นเกือบเกือบนาทีแล้วนะครับ
นี่พ้นบ้านของพี่เจี๊ยบไปแล้วก็ยังบีบอยู่
ค่ะ
นี่เวลาประมาณสักกี่โมงครับตอนนั้น
เหมือนช่วงค่ำมืดอยู่นะ อันนี้ก็บีบอีก
อันนี้ก็บีบลูกสะใภ้จะออกนอกบ้านเนี่ยขับรถจะชนเลย
นี่ที่พุ่งมาใช่ไหมครับ
จะพุ่งจะชนเลยอันนี้รถของลูกค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเขาถอยเพื่อไม่อยากมีปัญหานะคะ
อันนี้ก็บีบ
เขาพุ่งมาจะชน
อืมเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมคะพี่เจี๊ยบ
ก็ค่อนข้างบ่อยนะระยะหลังนี่บ่อยมากเลย
ทำไมไม่เข้าบ้านตัวเอง
พอเขาทำวีรกรรมเสร็จเขาก็เข้าบ้านเขาแล้วก็เงียบอยู่ในนั้นแหละค่ะ
พี่เจี๊ยบเคยมีประเด็นเกิดโกรธทะเลาะทะเลาะกันมาก่อนบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะแล้วก็ไม่ได้คุยกัน
แล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ความถี่ที่เกิดอาทิตย์หนึ่งเกิดกี่ครั้งหรือว่านานๆเกิดที
มันแทบทุกอาทิตย์เลยนะพอเกิดปัญหาทีเราก็หนักมากเราก็ไปแจ้งความ
แล้วเราได้คุยกับตัวของพี่ชายที่อยู่กับคุณป้าหลังนี้ไหมครับ
เขาพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
แล้วคุยกับป้าเคยไปถามไหมว่าทำไมป้าต้องทำแบบนี้
เขาไม่มีเวลาคุยกับเรามีแต่เขาด่าอย่างเดียว
ป้าเขาอยู่สองคนกับพี่ชายเคยมีลูกหลานมาหาหรือว่ามีเพื่อนมาหา
มีลูกมาหาค่ะ
อ๋อมีลูก
ค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งทุกอาทิตย์ลูกเขาจะมา
อ่าเราคุยกับลูกเขาได้ไหมคะ
เข้ามาปุ๊บก็ปิดบ้านเลยหรือไม่เขาก็ออกบ้านทันที
หมายถึงลูกมารับพาออกไปข้างนอก
ค่ะไม่เคยเจอเขาเลยค่ะ
มีลูกกี่คนคะ
เคยเห็นสองคนนะ
ค่ะลูกสองคนแต่ก็ไม่มีโอกาสได้คุย
ไม่เคยได้มีโอกาสได้คุยและไม่เคยเห็นหน้าเขาด้วย
พี่เจี๊ยบแจ้งความ
ที่เก็บหลักฐานได้ประมาณสิบเอ็ดครั้งก็ส่วนมากคดีเดิมๆแล้วก็มีคดีหมิ่นประมาทอยู่ครั้งเพราะว่าเขาตะโกนด่า
ดูหมิ่นซึ่งหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะซึ่งหน้ามายืนจ้องหน้าด่าเอาเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันรับไม่ได้นะคะ
แต่ตำรวจก็ยังทำอะไรไม่ได้
เขาบอกว่าเขาป่วยแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาป่วยจริงหรือป่วยปลอม
ที่บอกป่วยนี่คือป่วยทางจิตใช่ไหมครับ
ค่ะว่าอาการอย่างเงี้ยเขาน่าจะป่วยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเขาได้ถ้าป่วยจริงทำไมทางญาติไม่เอาไปดูแลมามามาให้เป็นภาระของพวกเราเนี่ยทางหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่นะ
บ้านคุณเบนซ์ก็จะขนาบอีกข้างหนึ่ง
ครับใช่ครับ
แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้าน
ใช่ครับ
ไม่ได้ไปไปล้ำบ้านเขาเลย
ก็คืออยู่ในที่ของเราเขตของเรา
แต่อันนี้
ของเราครับ
อันนี้แค่มากระทุ้งก่อนครั้งครั้งแรกครั้งสุดท้ายนี่ทุบลาบเลย
ครับก็เป็นทุบทุบลาบทุบสิบเอ็ดสิบสองใบครับ
สิบสองใบทุบ
อันนี้ทุบกระถาง
ใช่ครับ
เพราะว่าดินอะไรเวลารดน้ำต้นไม้มันไปเลอะบ้านเขาหรือเปล่า
เปล่าเลยไม่เกี่ยวเลยมันไม่ได้อยู่ในละแวกบ้าน
มันอยู่หน้าบ้านเรา
ใช่ครับหน้าบ้านเรา
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งใบมะขาม มันก็จะร่วงใช่ไหมเขาก็ไปแจ้งยามว่าใบมะขามไปไปนั่นบ้านเขาแต่จริงๆแล้วใบมะขามไม่กี่ใบหรอกแต่ว่าบ้านตรงข้ามเขามีไอ้พวก ต้นไม้อะลมมันก็พัดมาบ้านคุณแดงใช่ไหมไอ้ไอ้ต้นมะขามป้อมอ่ะเขาก็หาว่าบ้านของเราเนี่ยไปนั่น
เป็นต้นเหตุ
เป็นต้นเหตุ เขาก็ มาทุบทุบครั้งครั้งครั้งแรกก่อนเราก็ไม่เป็นไรก็ลูกชายก็ไปแจ้งความ
แต่ว่าเบ้นกับคุณแม่ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับป้า
ไม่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 
ไม่เคยครับ
คืออยู่กันก็สงบสุขอ่ะพอเขามาอยู่นี่เขาจะอย่างเงี้ย
ครับหมวยดูทุบไปก็ว่าไปต่อว่าไป
ด่าโอ้ด่าหยาบหยาบคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนหน้านี้กับทางบ้านคุณเบนเนี่ยไม่เคยมี ไม่เคยมีเอาขยะมาปาใส่บ้านเหมือนบ้านพี่เจี๊ยบไม่มีถูกไหมคะ
มีครับ
อ๋อมี
มีมีเข้ามาแล้ว
ปาเข้ามาในบ้านเลยครับ
ขนาดอะไรนะเอ่อผู้ช่วย
ผู้ใหญ่
ท่านรองนายก
ท่านรองนายกมา
ค่ะ
มามามาคุยบ้านเขาก่อนมาคุยว่าไปไปไปปาขยะใส่บ้านของคุณป้าเขาทำไม เขาก็ไม่สนใจ เขาก็ว่า เออท่านรองว่าไม่สนใจท่านรองก็เดินเข้ามาที่บ้านบ้านของคุณป้าเขาก็ปามาต่อหน้าให้เห็นเลย
คุณเบ้นบอกว่าป้าเคยปาเหมือนปาเป็นเศษถ้วยชาม
ใช่ครับ
ค่ะเข้ามาในบ้านเลย
ครับใช่ครับหลังๆแม่จะบอกว่าเอ้ยมันทำไมมีเศษถ้วยเศษชามเศษกระเบื้องขยะอะไรเข้ามาอยู่ในสวนในบ้านนะครับ แล้วก็เลยผมก็เลยย้อนดูกล้องดูอะไรเนี่ยก็เลยถึงเห็นว่าเป็นเป็นเหมือนขยะปลิวเข้ามาในบ้านเนี่ยครับ
เราได้ไปคุยกับเขาไหมได้ถามไหมคะว่า
ก็ผมก็เลย
เขวี้ยงมา
ก็เลยไปก็เคยไปถามแต่เขาก็ไม่ออกมาก็เลยแจ้งทางเทศบาลเทศบาลก็เข้ามาคุยทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือเข้าไปเข้าไปคุยครับ
ครับ ก็ไปเกาะไปเกาะเราเราเข้าไปคือทางทางคุณป้าเขาจะไม่ยอมออกมาเจรจากับเราเลยทุกครั้งที่มีเหตุมีเคสทางผู้ใหญ่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปปุ๊บคุณป้าก็จะอยู่แต่ในบ้านแล้วก็ตะโกนโวกเวกโวยวายอยู่ในบ้าน แต่ว่าจะไม่ยอมตอบสนองกับกันว่าคุณป้าครับ คุณป้ามีปัญหาอะไรเข้ามาคุยกันนะครับอพอดีว่าคุณป้าทำไมถึงเอาขยะไปทิ้งกลางถนนอย่างนี้มันไม่ได้นะครับมันผิดกฎหมายคุณป้าก็ไม่สนใจครับแล้วก็ไล่พวกแกมาจากไหนก็กลับไปทางนั้นอ่าซึ่งตรงนี้ทางอำเภอเราทำไปด้านหลายมิติแล้วนะครับด้านมิติแรกนะครับเราเอา ศูนย์ดำรงธรรมลงมาเพื่อจะไกล่เกลี่ยคุยแต่ว่าคราวนี้คุณป้าไม่ยอมที่จะออกมาเจรจาด้วย
อ่าโอเค
สองคราวนี้เราก็อ่ะด้านสุขภาพร่างกายคุณป้าจะต้องมีการตรวจเช็คเราก็เชิญด้านสาธารณสุข อำเภอมาเพื่อมาประเมินเบื้องต้น
อืม
การประเมินเนี่ยก็ต้องให้คุณป้าออกมาข้างนอก
อืม
หรือมีญาติเพื่อรับรองในการตรวจรักษาคุณป้าก็ไม่ยอมตอบสนองไม่ยอมออกมาหาเรา
อืม
ไม่แล้วทำไมเราถึงไม่ไปคุยกับลูกชายหรือลูกสาวเขา
ซึ่ง การติดต่อเราไม่สามารถติดต่อได้เลยครับตรงนี้ประเด็นเลยครับ
เขาบอกว่าหลังๆนี่ถึงขั้น
ก็เห็นเหตุการณ์ ค่ะ
ถึงขั้นนกบินมาเกาะต้นไม้ บางทีก็บ่นบางทีก็ด่าจริงเหรอคะ
ที่บ้านจะเลี้ยงปลาครับแต่นกมันชอบมาแอบมากินปลาที่ในอ่างครับแต่ก็จะมาเกาะรั้วก็จะร้องเสียงดังจ๊บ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 เขาก็จะตะโกนด่าใช่ใช่ครับ
ก็นกก็ร้องของเขา นกไป
ใช่ครับ
อืม
เขาก็ยังด่านกเลยครับ
อืม
ด่านกเสียเสียหายหายอะไรครับ
ของคุณเบนก็แจ้งความเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ประมาณสี่คดีครับก็คือคดีแรกครั้งแรกก็คือไม่ได้เอาความอะไรครับแต่ก็ส่วนคดีที่สองสามสี่ก็คือจะเป็นทำลายไอ้ที่ทุบกระถางเนี่ย
ค่ะ อืม
ทำให้เสียทรัพย์
ครับผม
ป้านิเชิญค่ะ
ค่ะ มีอยู่วันหนึ่ง ป้าเดินไปบ้านคุณเจี๊ยบ
คุณเจี๊ยบ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว พอดีได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกป้าก็เหลือบตามอง เขาก็ตะโกนด่าออกมา ป้าก็กลัวก็เลยเดินกลับบ้าน พอวันรุ่งขึ้นก็เล่าให้คุณเจี๊ยบฟัง ว่าคุณเจี๊ยบเคยมีปัญหากับเขาไหม คุณเจี๊ยบบอกว่าไม่เคยมี อันนั้นเพิ่งจะครั้งแรกที่ป้าโดน แล้วพอมีปัญหาบ่อยๆ เพื่อนบ้านก็จะได้ยินหมดเพราะเสียงดังมาก เราอยู่ในบ้านเราก็ได้ยินแต่เราก็ไม่ได้ออกมาดู
อืม
แล้วที่เขาว่าป้าป้านินี่เขาด่าคำเสียหายหาย
เขาด่า
ออกมาเลยเหรอครับ
ค่ะ ก็บอกว่า
อืม
มึงมาสืบ อะไรเรื่องชาวบ้านมาเรื่องอะไรของกูอะไรอย่างเงี้ย
อ
อืม
ค่ะเขาจะพูดจาหยาบๆแต่ตอนแรกเขาจะด่าไปก่อน
ืม ค่ะ
พอตอนเย็นกับป้าเล็กก็เดินออกกำลังตอนเย็นๆเขาเหลือบมาเห็นเขาก็ตะโกนด่า
อืม ค่ะ
ถ้าเขาเห็นนะคะ
ค่ะ ถ้าเขาเห็น
ถ้าเขาไม่เห็นก็แล้วไป
แต่ผู้ใหญ่บอกว่ามันมีเรื่องหนึ่ง ที่พอไปแล้วพี่ชายของป้าเนี่ยแหละ
ครับ
ที่จะเป็นตัวละครสำคัญ
ครับ
แล้วทำให้เรื่องนี้ มันไปต่อไม่ได้
ครับ
ยังไงคะผู้ใหญ่
ก็มันมีเคสหนึ่งนะครับ วันนั้นผมลงไปในพื้นที่พร้อมกับท่านปลัดท่านหัวหน้านะครับ ก็ลงไปถึงปุ๊บก็จะไปเจอ คุณยายนะครับคุณยายคุณป้าเนี่ยครับ แล้วก็ อ่าคุณป้าเนี่ยก็ส่งเสียงดังโวกเวกโวยวายเสร็จแล้วก็ ไล่พวกผมไปพอเสร็จแล้วจะมีคุณลุงที่อยู่ด้วยกันนะครับพี่ชายนะครับ ก็จะ นอนอยู่
อืม
นอนอยู่ที่เตียงแคร่ไม้นะครับ
อืม
เหมือนเหมือนคนป่วยนะครับ นอนเหมือนคนป่วย ซึ่ง ไม่รับรู้อะไร แต่สักพักหนึ่งลุงก็จะลุกขึ้นมาสวดมนต์
อืม
อืม
สวดมนต์ได้เอาสวดมนต์เสร็จแล้วผมก็เลยเจรจาถามคุณลุงครับ มีปัญหาอะไร พร้อมกับท่านปลัดก็ถ้าคุณลุงชอบสวดมนต์ผมจะเอาหนังสือสวดมนต์มาให้ แต่ขอให้คุณป้า เลิก
พฤติกรรมแบบนี้
พฤติกรรมแบบนี้
อืม
นะครับ มีการเจรจาแบบนี้ลุงก็ทำเป็นไม่สนใจทำเป็นนอนต่อพอหลังจาก พวกผมไปกลับบ้านไปปุ๊บผมก็เลยมาสอบถามทาง
อืม
ข้างบ้านว่าคุณลุงเนี่ยเขาสามารถลุก
เขาป่วยติดเตียงไหม
มาใช่ ซึ่งได้ว่าเขาไม่ได้ป่วยเขาสามารถลุกเดินเหินได้ปกติ
อืม
แล้วเวลาเราไปทุกครั้ง น้องสาวเขาคุณป้าก็จะบอกว่า เนี่ยพี่ชายฉันบอกว่า พวกแกเนี่ยเอานกมาปล่อยทำให้เสียงดังพี่ชายฉันนอนไม่ได้
อืม
พี่พวกแกเนี่ยล่าสุดคือที่ผมไปพร้อมกับชลบด้วยคือพวกพวกแกเนี่ยมาขโมยสเต็มเซลล์พี่ชายฉันไป
ไปกันใหญ่
เนี่ยนะครับประเด็นนี้คือจุดประเด็นเลยว่าขโมยสเต็มเซลล์
โอ้
โอ้หลังจากนั้นตำรวจก็ออกหมายเรียก ครั้งแรกป้าไม่มา
ครับ
ครั้งสองมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ป้าฉีก
ฉีกหมายเลยเหรอ
ป้าฉีกหมายเรียกของตำรวจคือคุณเบ้นบอกว่าตอนแรกเนี่ยกลับมามันเห็นเศษกระดาษอยู่ที่
ใช่
หน้าบ้าน อันนี้นะคะ
กำลังโปรย
กำลังโปรยเลยครับ
นี่คือเมื่อวานนี้เลย
ใช่ครับเมื่อวานเลยครับ
เก้าเดือนสิบเอ็ด
นี่คือหมายเรียกของสภ.บางศรีเมือง
ครับ
นะครับเข้าใจว่าเป็นหมายเรียกครั้งที่สองที่จะเรียกคุณป้าให้มาพบพนักงานสอบสวน ตามข้อหาที่ตัวพี่เจี๊ยบแจ้งความก็คือทำให้เสียทรัพย์ นะครับเอาตัวของคุณเบนซ์แจ้งความพี่แก้แทรกกฎหมายเข้ามาให้เห็นภาพนิดนึงก็คือว่าไอ้หมายเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแจ้งให้ทราบตามสิทธิ์ นะครับเพื่อให้มาตามวันเวลาที่พระเจ้าพนักงานกำหนด
ครับผม
ถ้าเกิดไม่มา กฎหมายกำหนดว่ามีความผิดตามในกรณีพูดง่ายๆก็คือขัดขืนหมายตามมาตราก็เรียกว่าเป็นบทละหุโทษนะครับมีโทษจำคุกไม่เกินสิบวัน ตรงนี้คือเดินหนึ่งนะถ้าเกิดคุณป้าไม่มานะ
ค่ะ
แต่ในฐานความผิดหลักก็คือเราต้องเข้าใจว่าคดีนี้มันเป็นความผิดทำให้เสียทรัพย์
ค่ะ
เพื่อให้มารับทราบข้อกล่าวหาตามที่ผู้เสียหายคือคุณเบนซ์เนี่ยได้แจ้งความ ถ้าไม่มาในการครั้งที่สองเนี่ยตำรวจมีอำนาจออกหมายจับได้ผมว่าตัวของเบนซ์เองคดีที่ค่อนข้างแรงก็คืออย่างนี้ครับโทษโทษฐานทำให้เสียทรัพย์เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าทำให้เสียทรัพย์ไม่มีคำว่าประมาท ประมาททำให้เสียทรัพย์ไม่มี ดังนั้นทำให้เสียทรัพย์เป็นความผิดที่ตั้งใจทำให้เสียทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีนะโทษหนักอยู่นะ
แต่ทีนี้ก็จะเป็นสามกรรมไอ้สามคดีครับ
อ๋อมันมีสามกรรมเลยเหรอ
ใช่ครับสามครั้งเลยครับ
อ่าอย่างนั้นก็เก้าสิบเก้าปีอ่ะคือพี่แก้วแทรกกฎหมายเพิ่มในเรื่องของการกระทำที่คนเขาอ้างว่าเป็นโรคจิตนะครับคือกฎหมายมองว่าถ้าเกิดรู้สำนึกในขณะกระทำอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นคนบ้า
ยัง
ถือว่าเป็นคนที่บุคคลที่มีบุคสติปกติ
ค่ะ
นะครับยังเดินยังกินยังทานข้าวได้ยังรู้ว่านี่คือการเอาจอบไปตี นี้ยังรู้ว่าการนี้คือเอาเอาขยะไปทิ้ง การฉีกแบบนี้ถือว่ายังมีสติสัมปชัญญะอยู่ครับ ยังไม่ถือว่าเป็นบุคคลวิกลจริต
อืม อืม
นะครับ แต่จะป่วยมากน้อยแค่ไหนก็เป็นเรื่องที่ตัวของครอบครัวก็ต้องเอาไปรักษา
ล่าสุดเดี๋ยวเราได้ต่อสายกับทางนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองไซม้าคือตอนนี้ ชาวบ้านบอกว่าไม่ไหวแล้วอยากให้ช่วยจัดการแบบเด็ดขาด ท่านนายกจะช่วยยังไงได้บ้างคะ
ผมเคยไปเจอกับป้าจิ๊บครั้งหนึ่งเคยเคยคุยกัน นะผมไปผมก็แอบไปเรื่อยนะพยายามจะไปอยากจะไปดักเจอแกก็ไม่เจอ
คุยกับป้าเจี๊ยบแต่ก็ไม่เคยคุยกับป้าคู่กรณี
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ
แต่ว่าทางพี่เจี๊ยบบอกว่าจริงๆแล้วเขายังมีพี่ชายอีกคนนึง
อ๋อ
ที่อาจจะพอช่วยได้ที่ไม่ใช่พี่ชายที่อยู่ที่บ้านตอนนี้นะคะจะเป็นพี่ชายอีกคนนึงอะค่ะ
ครับ อ๋อมีคนเหรอ
ค่ะที่พี่เจี๊ยบบอกท่านนายก
ใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
มีอีกคนหนึ่งค่ะ
เคยมาที่นี่ไหม
เขาเคยมาเมื่อสมัยก่อนนะเคยมา
อืม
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 ผู้ใหญ่เอ่อท่านนายก
นายก
ท่านนายกพอประสานพี่ชายคนที่เรียกว่าอากูนี้ได้ไหมคะ
นายก
อืมเอางี้ก่อนเอางี้ถ้าเรื่องประสานนี่เดี๋ยวจะหาช่องทาง นะทางเทศบาลยินดีนะยินดีที่จะช่วยอยู่เลยเคสแบบเนี้ย
ค่ะ จากนี้ไปป้าจะเอายังไงคะ
ก็อยากให้ลูกทาง ญาติเขาลูกหลานมาดูแลในตรงจุดนี้
คือมันเราก็ไม่อยาก
มาเราเราทนกันไม่ไหวแล้วค่ะมันนานมาก
ตั้งเวรตั้งกรรม แต่ว่าให้ญาติมาขอโทษว่าที่ทำไปแม่ แม่คงจะเครียดเรื่องอะไรก็
มาคุยกันถูกไหมครับอืมมาปรับความเข้าใจกัน
ของเออมาคุยกันอย่างเงี้ย อ่า
อืม
คือไม่อยากเอาเรื่องกับเขาว่า
อืม
ก็รู้ว่าเขาก็คงป่วย